Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ ค้นพบอัตลักษณ์ที่แท้จริงในพระคริสต์ วันที่ เจ็ด เราถูกเลือกในพระคริสต์ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ข้อ ห้าถึงหก ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย เพราะพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์ ทรงเป็นที่วางใจของข้าพระองค์ตั้งแต่เป็นเด็กมา ข้าพระองค์พึ่งพิงพระองค์ตั้งแต่เกิด พระองค์ทรงเป็นผู้นำข้าพระองค์มาจากครรภ์มารดา ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์เสมอ เราจะรับมืออย่างไรเมื่อรู้สึกว่าชีวิตนั้นไร้ความหวัง หมดความหมาย ไม่มีวัตถุประสงค์ ความทุกข์ใจเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทุกคนต้องประสบพบเจอ การตอบสนองต่อความทุกข์ใจในชีวิตของเรามักเกิดขึ้นได้อยู่สองทาง หนึ่ง คือการดิ้นรนพยายามเพื่อชดเชยความทุกข์ใจนั้น หรืออีกทางคือ การถอนตัวออกมา เลิก หยุดที่จะก้าวเดินต่อไป แต่ไม่ว่าทางไหนก็ไม่สามารถนำมาซึ่งการปลดปล่อยความทุกข์ในใจ และยิ่งนานไปก็ยิ่งทำให้หัวใจของเราหนักอึ้งจนมองไม่เห็นความหวัง และหัวใจของเราก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอย่างที่ไม่สามารถจะบรรยายได้ หนึ่งในปัญหาใหญ่ของการขาดความหวังและความเศร้าคือ ความรู้สึกที่ว่า ไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยเราได้เลย และต่อให้วิธีการใดที่ใครบอกว่าดี เราก็รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ที่จะลอง ชุดอารมณ์ความรู้สึกนี้ทำให้ชีวิตของเราเหมือนเป็นอัมพาตไม่สามารถที่จะลุกขึ้นทำอะไรได้ แต่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เรารู้ว่า วันนี้พระองค์จะเป็นผู้ที่ช่วยเราในทุกย่างก้าวของเรา เพียงแต่เราต้องเริ่มที่จะก้าวเท้าของเราออกไปข้างหน้า และไม่ว่าหนทางนั้นจะยาวแค่ไหน พระเจ้าทรงอยู่ข้างเรา การรู้ว่าใครคือคนที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้เป็น และการรู้ว่าพระเจ้าได้ทรงประทานความรอดให้แก่เราแล้วนั้น จะช่วยเราในการสู้ทนกับความทุกข์ใจได้ในระยะยาว เมื่อเราตอบรับการทรงเรียกที่นำเราเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่กับพระเจ้าด้วยความเชื่อ เราก็สามารถที่จะมีชีวิตใหม่ เป็นชีวิตที่ได้รู้จักวัตถุประสงค์ใหม่ที่พระองค์ทรงประทานให้ เอเฟซัสบทที่สองข้อสิบ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม พระเจ้าทรงเลือกวัตถุประสงค์แก่ชีวิตอย่างเจาะจงสำหรับเราแต่ละคน ชิปอินแกรม ศิษยาภิบาลและผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Living on Edge เรียกวัตถุประสงค์ใหม่ที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจของเราว่าเป็นความทะเยอทะยานอันศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Ambition และนั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะทรงใช้เราไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกผ่านฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่มีความสำเร็จใด ความมั่งคั่งใด หรือค่านิยมของโลกใด ที่อาจเทียบได้กับประสบการณ์ที่เรามีในการทรงเรียกของพระเจ้าสำหรับชีวิตเรา พระเจ้าได้ทรงนำเราเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่นี้กับพระเยซูและทรงประทานการทรงเรียกเพื่อให้เราได้เติมเต็มวัตถุประสงค์แห่งชีวิตของเรา การไล่ล่าตามความทะเยอทะยานฝ่ายวิญญาณจากพระเจ้า คือสิ่งที่จะกำจัดอำนาจของความทุกข์ที่คอยหยุดยั้งการทรงเรียกในชีวิตของเรา วันนี้ลองใช้เวลาใคร่ครวญถึงสิ่งที่อาจเป็นความทะเยอทะยานฝ่ายวิญญาณของเรา สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจ เราถูกเรียกให้ทำการดีที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเรา เป็นสิ่งที่เหมาะกับของประทาน ภาระใจ และโอกาส บางครั้งอาจต้องใช้เวลาในการอธิษฐานและแสวงหาเป็นเวลานานกว่าเราจะค้นพบวัตถุประสงค์นั้น แต่ตลอดการเดินทางของเรานั้น พระเจ้าทรงยินดียิ่งที่เดินผ่านทุกกระบวนการในการค้นพบอัตลักษณ์ของชีวิตไปพร้อมเรา เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ เจ็ด ข้อ หกถึงแปด เพราะว่าท่านเป็นชนชาติบริสุทธิ์สำหรับพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกท่านออกจากชนชาติทั้งสิ้นที่อยู่บนพื้นโลก ให้มาเป็นชนชาติของพระองค์ เป็นของล้ำค่าของพระองค์ ที่พระยาเวห์ทรงรักและทรงเลือกท่านทั้งหลายนั้น ไม่ใช่เพราะท่านทั้งหลายมีจำนวนมากกว่าชนชาติอื่น เพราะในบรรดาชนชาติทั้งหลาย ท่านมีจำนวนน้อยที่สุด แต่เพราะพระยาเวห์ทรงรักท่านทั้งหลาย และพระองค์ทรงรักษาคำปฏิญาณซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกท่าน พระยาเวห์จึงทรงนำท่านออกมาด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และทรงไถ่ท่านจากแดนทาสจากพระหัตถ์ฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ อะไรคือวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงสร้างเรามา เรามองเห็นวัตถุประสงค์นั้นชัดเจนมากน้อยแค่ไหน ขอพระเจ้าทรงนำเราให้ได้มีประสบการณ์ในการทรงเรียกนั้น ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราก่อน เราขอบคุณที่แม้วันนี้เราอาจยังมองไม่เห็นอนาคตเบื้องหน้า แต่เรารู้ว่าที่นั่นพระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้แล้วเพื่อเรา วันนี้เราขอลุกขึ้นและเริ่มต้นใหม่ เราขอวางใจในพระองค์ และพึ่งพาความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ด้วยพระคุณเราจะขอแสวงหาวัตถุประสงค์ที่พระองค์ใส่ไว้ในชีวิตของเราต่อไป และขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยในการงานทุกอย่าง ในทุกก้าวเดิน ในทุกความรู้สึก และทุกแผนงานความคิด เราขอประกาศกับหัวใจและชีวิตของเราว่า เราถูกเลือกในพระเจ้า เราได้รับการทรงเรียกที่ยิ่งใหญ่โดยพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ และจะไม่มีสิ่งใดขัดขวางเราได้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน